สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาอยู่ใน หน้าของเกม Roblox นะครับผม <coughs> เพื่อใครไม่รู้นะครับผมมี Account Roblox ชื่อว่า Player Name 78 กับ Player Name 79 นะครับ ต่อกันเลย ซึ่ง ใน Account Player Name 78 จำแค่ Player Name 78 พอนะครับ Player Name 79 อันนั้นไม่ต้องอันนั้นเอาไว้ทดสอบ map ของ Account Player Name 78 นะครับผม โอเค search หา Player Name 78 นะครับผม ก็แล้วก็ ไปที่ Player Name 78 นะครับผม ไปที่ Creations นะครับผม เลื่อนหาอันนี้ Just Parkour นะครับผม จริงๆ มันมี map นะครับ แต่ว่า ตอนนี้มันยังมีปัญหาอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะไปแก้นะครับ ถ้าผมไปแก้เสร็จแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเล่น map ได้เลย มันก็เป็น parkour ที่ผมทำเองนะครับผม มาที่ Store นะครับ ก็จะมี game pass Just Parkour Player Name 78นะครับ เดี๋ยวผมแก้ เดี๋ยวเล่นได้แน่นอนในอนาคตนะครับ อีกแป๊บเดียวเล่นได้แน่นอนนะครับ หลังจากคลิปนี้ลง ก็ game pass นะครับ ก็ใครอยากจะ donate ให้ผมนะครับ ก็ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็กดไลค์กด subscribe ก็ได้นะครับ หรือว่าจะมา donate Robux ให้ผมตอนนี้ก็ได้นะครับ แค่ 25 Robux เองนะครับผม ที่ just parkour ของ Player Name 78 นะครับ แต่ถ้า 25 Robux มันแพงไปนะครับ ถ้า 25 Robux แพงไปนะครับ อันนี้เป็นสำรองนะครับ เป็นสำรองนะครับ อยู่ที่ Player Name 79 นะครับ just a parkour นะครับ คล้ายๆกันเลย จากนั้นให้เรามาที่ store นะครับ อันนี้20 Robux นะครับ <laughs> donate ครั้งนี้ 20 Robux แล้วก็ ใครขี้เกียจนะครับผม ถ้าใครที่ขี้เกียจนะครับผม กลับไปที่ player name 78 แป๊บ player name 78 โอเค นี่ขี้เกียจมากด buy อะไรตรงนี้นะครับผม ใน map ก็จะมีกล่อง donate เอาไว้ด้วยนะครับผม ซึ่งกล่อง donate นั้นก็กด donate ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมแก้ให้ map นี้มาเล่นได้นะครับผมหลังจากคลิปนี้ลงไปเนี่ยผมจะเริ่มแก้ครับแต่ ถ้าถามว่าใช้เวลานานแค่ไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เลือก private server อันนี้ไม่มีนะครับไม่ต้องไป donate โดย private server นะ ไป donate ที่ game pass เอานะครับผม passes นะครับผม เป้าหมายนะครับผม เป้าหมายของผมคือ 20 subscribe แล้วก็ 50 Robux นะครับผม ขอบคุณมากครับผม เอาแต่ว่าทำไมเฮ้ยทำไมผมไม่เติมเองนะครับว่า ไม่เติมนะครับ ก็ไม่เติมอะมันแพงอะ มันแพงอะดูดิ มันแพง เห็นไหมแพงมากเลย แพง Robux ผมก็เลยไปคิดวิธีนี้มานะครับ ใครอยากที่จะทำ map ก็สามารถคอมเมนต์มาบริเวณด้านล่างได้นะครับ หรือว่า จะ สามารถที่จะคอมเมนต์มาบริเวณด้านล่างได้ว่าสร้าง map ใน Roblox ยังไงนะครับผม ก็สามารถที่จะบอกมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม donate ด้วยนะครับผม 25 Robux นะครับผมไม่แพงมาก หรือจะให้ผมทำ100 Robux ล่ะ ได้ได้ได้ทำมาสดๆตอนนี้แหละ ทำมาสดๆตอนนี้นี่แหละ ไปเลย donate 100 Robux ไป100 100 Robux เอา name จะกิฟต์ โอเค ได้ ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด donate donate more expensive ตั้งชื่ออะไรเนี่ย more expensive donation โอเค preview ไป verify ไป verify donate more expensive configure sales ปึ๊บ ปั๊บ อ่ะ 120 Robux ไปเลยแล้วกันนะครับ ผมก็จะได้ 84 Robux ไปอีกนี่ก็ผม 170100 Robux ก่อนแล้วกันนะครับเบาๆนะครับผม100 Robux นะครับผม เอ๊ะหรือว่า150 Robux แล้วกันเนาะ ไม่แหละ100 125 Robux แล้ว100 Robux เลยไม่อยากทำร้ายคนอื่นนะครับ ซึ่งอันนี้คือฟรีนะครับทำแบบทุกอย่างฟรี ถ้ามีคนมา donate 100 Robux ฟรีนะครับ ได้100 Robux ฟรีๆเลย แต่ถ้าไปเติมนะครับ100 Robux เท่าไหร่ประมาณ1 จุดประมาณ30กว่าบาท ประมาณ30กว่าบาทนะครับผม10กว่าบาทประมาณนั้น30 40ประมาณ40บาทนะครับ40บาทประมาณนั้น แต่นี่คือ0 บาทนะครับ ก็ฝาก donate กันด้วยนะครับผม จะสร้าง map แล้วให้คน แปลกหน้ามา donate แล้วก็เอามา donate ผมอีกทีก็ได้นะครับ เป็นการ donate นะครับผม ก็วิธีการซื้อ Robux ก็ทำง่ายๆนะง่ายมากเลย ส่วนเรื่องใน map เป็นยังไงนะครับผมอะไรนะก็ไหนนะฮะจะ edit ไป พาไปดูใน map นิดหนึ่ง พาไปดูใน map นิดหนึ่งครับ เอา ค่ะค่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปุ๊บ อุ้ยอุ้ยแหลกแหลก ใน map สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะมี ด่านที่หนึ่งด่านที่สองซิกแซกด่านที่สามก็จะมีการแบบวืบมีการสไลด์นะครับ ด่านนี้ก็เป็นกระโดดข้ามเนาะด่านนี้เป็นกระโดดลบลาวาแล้วพอมาถึงก็จะเจอกับบ้าน Minecraft นะครับผม พอขึ้นไปชั้นสองของบ้านนะครับผม ก็จะ เดี๋ยวเพิ่งเวียนหัวนะครับ ขึ้นมาชั้นสองก็จะเจออะไรอะไรไม่รู้ คือกล่อง donate นั่นเองกดตรงนี้ได้เลยครับผม กดเลยครับ กด donate เลยครับ หรือ กด donate เลยครับ ถ้าไม่กด donate ใช่ไหมครับ ถ้าไม่กด donate กดปุ่มสีแดงแดง ไม่มี ตรงนี้ไม่มี กดได้เลยครับ กด subscribe เลยครับผม ขอบคุณมากครับผม